โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมชาว MotoGP ทุกท่านด้วยนะฮะก็วันนี้ก็มาเจอกันที่สนามโปเตงกินะฮะแล้วผมก็ได้ทำการ qualify ได้อันดับที่สามนะครับ ก็สนามนี้ก็จะเป็นสนามที่สี่นะครับของการแข่งขันของเรานะฮะก็ขอเล่านิดนึงนะในส่วนของสนามนี้นะผมก็ไม่ได้ไม่ได้ช่ำชองนะแต่ที่ลอง qualify มาก็เป็นสนามโปเตงกินี่ก็คือจะเป็นสนามที่มีเนินค่อนข้างจะเยอะนะ การเซตรถนี่ก็จะเน้นไปเรื่องของการแบบปรับตั้งในส่วนของตัวโช้คอัพนะฮะทั้งหน้าและหลังนะฮะก็จะมีส่วนสำคัญในการเล่นในสนามนี้มากๆนะฮะเพราะว่ามันจะมีทั้งเนินทั้งโค้งหักศอก เราเลยจะเน้นในส่วนของอ่าช่วงล่างให้มันมีความเหมาะสมกับการขับขี่ของเรานะโอเคเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลยนะในการแข่ง
At the Portimao circuit, everything is ready for the start of the race and the adrenaline is high on the grid.
ไป
There's only room for one thought in the riders' minds: to be first to the finish line.
ในส่วนของ อี ซี ยู ผมก็ปรับ traction ไว้สองนะฮะ แล้วก็ Anti Wheelie สี่นะฮะ แล้วก็ อี บี เอส นะฮะ ไว้สี่นะฮะ แล้วก็โหมด Power ที่ผมปรับไว้สองเนาะ แต่ผมก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะ ตาม ตามแต่ระยะทางเนาะ ไว้เซฟน้ำมันนะ ไม่เป็นไรเราออยไปก่อนฮะทางตรงแล้วก็ลากเลยครับ เราทดอัตราเกียร์มาแบบรอบจัดเลยฮะ รอบตึงๆเลย แป๊บแป๊บขึ้นมาดับหนึ่งนะอืม โค้งลงเนินตรงนี้ค่อนข้างจะขี่ยากนิดนึงกำลังจะเข้าสู่รอบที่สองแล้วนะตอนนี้บาสเซเตนี่ตามหลังอยู่นะฮะ แล้วก็จนเมียนะฮะ ตามลำดับ อืม ผมยกลึกไปหน่อยฮะ จังหวะนี้ อืม จะล้มไหม ไม่ล้ม ไม่ล้มฮะ อืม เรียบร้อยเลย หลุดโค้งฮะ ต้องเอาคืนครับ ตอนนี้เบียดเอ่อ ควอตาโลออกไปนะ แล้วก็ตอนนี้กำลัง ดวลกับมาร์คมาเกสนะ อืมเราเข้าไลน์ผิด แล้วฮะเราแซงในโค้งได้ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยไม่ล้มด้วย เราต้องขี่แบบดุๆหน่อยนะ สนามนี้ไม่ดุไม่ได้ฮะต้องดุ ตอนนี้ตามหลังควอเตอร์โลแล้วก็แบดเบนเดอร์นะ อยู่ในอันดับที่เจ็ดนะ ในสนามนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดเยอะนะเพราะว่าโค้งมันเยอะนะผมก็ต้องตั้งใจเล่นนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเราพูดบ่อยๆมันก็จะหลุดโฟกัสนะ โอเคครับกำลังเข้าสู่ในรอบที่สามแล้วนะ ในช่วงทางตรงก็แซงมาได้สองคันนะ กำลังพยายามหาจังหวะแซงอยู่นะ อืมจังหวะนี้ผมบานออกมานิดนึง แต่ก็โดน โดนกันอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาร์กแม่งกระแทกเต็มๆเลย มาร์กนี่มีประเด็นกับเราตลอดเลยนะตั้งแต่สนามที่แล้วนะ เราก็แซงด้านในมานะ อุ้ยโอ้โหเสียจังหวะ เรียบร้อยเลย กำลังมาทำมาดีๆเลยอะ ผมกำลังจะตามไปนะเหลืออีกสองรอบนี้ไม่รู้จะทันไหม อืมเกือบแล้วรถสะบัด อืมแซงมาสวยนะเมื่อกี้ วินยาเลสก็อยู่กับเราแล้วตอนนี้ อ่าจังหวะแซงมาครับ ตอนนี้อยู่หลังเอ่อเอสบากาโลนะ ทางตรงมาฮะฉีกออกมาด้านข้างครับ หมอไป ยกลึกนิดนึง อืมบาน เสียจังหวะเลย ตอนนี้อยู่อันดับที่สิบ สิบแปด สิบเก้านะ ค่อนข้างตึงนะตอนนี้ <laughs> เริ่ม เริ่มแบบ เริ่มเม้มปากเล่นแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอเคเรียบร้อยเลย น่าจะไม่ทันละ ตอนนี้เราท้ายแล้ว เราจะ เอาคืนได้กี่ตำแหน่งนะ ก็ต้องมาดูกันนะ ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่ผมจะใส่ให้หมดเลยนะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว โอ้โห แม่งดุจัด แบดบินเดอร์ จะดวลกับเราเหรอ ตามไม่ได้นะ ตอนนี้ได้สูงสุดก็อันดับที่สิบแปดเนาะ อืม เราก็ไปพลาดหลายจังหวะนะ
Let's take a look at the final ranking of the MotoGP race before the official podium ceremony.
ก็อันดับหนึ่งเป็น อินเน่บาสเซเนนี่นะฮะ แล้วก็อันดับสองเป็นอเล็ก เอสปากาโลนะอเล็กซิสเอสปากาโลนะ อันดับสามเป็นจอห์นเมียนะ โอเค ส่วนเราก็ ตกไปอยู่ที่สิบแปดนู่นเลยนะ ตอนนี้ก็คะแนนสะสมเป็นของ ฟราซิโกบาญญานะ ขึ้นมาอันดับที่หนึ่งนะ แล้วก็อันดับที่สองก็เอสปากาโลนะ อันดับที่สามก็เป็นของเรานะฮะ ตอนนี้เราตกมาเป็นอันดับที่สามแล้ว ห่างกันสองคะแนนหนึ่งคะแนนสามคะแนนประมาณนี้นะฮะ ไม่หนีกันมาก ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะ ส่วนในของคะแนนของทีมนะฮะก็ยังเป็นซูซูกินะครับ คะแนนของทีมโรงงานนะก็เป็นของดูคาตินะครับ ก็ในสนามนี้เราไม่ได้ขึ้นโพเดียมเนาะ ก็เลยไม่มี cutscene ในการ รับรางวัลโพเดียมเนาะนี่ก็มาดูในส่วนของผลงานของ โมโตทู นะ ก็จบอันดับที่สามแล้วก็แล้วก็อันดับที่เก้านะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะสำหรับ เจ วาเลน ค่อนข้างจะโอเคเลย ส่วน โมโตทรี นะก็จบอันดับที่สามนะ ถือว่าใช้ได้เลยครับ โอเค ก็สำหรับสนามนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันต่อในสนามที่ประเทศสเปนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ